ได้ความรู้ที่เยอะขึ้นมากกว่าเดิมครับทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองต้องแบบพยายามมากขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่า สวัสดีครับ ผมศรุตจำปาแดง ชื่อเล่นชื่อดราก้อนกำลังจะขึ้นชั้นม.5 อยู่ที่โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย อยากเข้าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับ เพราะว่าได้ยินมาตั้งแต่เด็กครับว่าแบบคนที่รักษาจากที่ไหนไม่หายก็ให้ไปรักษาที่ศิริราช ก็เลยอยากเป็นหมอที่เก่งเหมือนที่ศิริราชครับ เพื่อนแชร์มาครับ แคปมาในไลน์แล้วก็ส่งต่อก็เลยรู้สึกว่าค่ายนี้น่าเข้าก็เลยมา วิชาชีวะครับ เพราะว่าเป็นวิชาที่ชอบอยู่แล้ว ชอบทั้งคุณครูที่สอนสอนสนุกครับ เป็นวิชาชีวะที่เรียนแล้วมันไม่น่าเบื่อไม่ง่วง ก็ประทับใจทั้งบรรยากาศ ทุกคนตั้งใจเรียนทำให้เรามีสมาธิที่จะโฟกัสกับการเรียนในห้อง คุณครูที่สอนก็ใจดีพี่ทีมงานใจดีมาก ฝากถึงรุ่นน้องหรือว่าคนที่อยากมาเข้าค่ายนี้นะครับว่าไม่ต้องลังเลมาก ความรู้ที่มาเรียนในค่ายนี้ก็ต้องได้ใช้อยู่แล้ว ไม่มากก็น้อยครับ ก็มาหาประสบการณ์ไว้ก็ดี